ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่รายการ ฮิตสไตล์ by ศุภรัตน์นะคะในช่วงนี้เราก็จะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญค่ะซึ่งต้องบอกว่าเธอเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบของคนที่รักสุขภาพนะคะวันนี้ก็จะมาแนะนำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันนะคะนอกจากเธอจะเป็นดาราเป็นพิธีกรแล้วนะคะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นนักธุรกิจที่มาทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะคะขอต้อนรับคุณลอร่าศศิธรวัฒนกุลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ยังสวยอยู่เสมอนะคะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เป็นคุณแม่ของลูกนะคะแต่ว่าตอนนี้งานล้นมือเลยนะคะเห็นว่าธุรกิจที่กำลังไปได้ดีตอนนี้ก็คือเรื่องของเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพดิฉันทดลองชิมแล้วนะคะคุณผู้ชมอร่อยมากเลย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อ่านว่าเชอร์วิม
ขอบคุณค่ะ ค่ะอ่านว่าเชอร์วิมค่ะ แปลว่าต้นไม้และสายธาร
โอ้ต้นไม้และสายธารนะคะเห็นบอกว่าเนี่ยเป็นน้ำผักผลไม้ออร์แกนิกด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีที่มาที่ไปยังไงคะ
ที่มาที่ไปก็คือเราก็เป็นนักข่าวสายสุขภาพมาประมาณ 20 ปีนะคะ เริ่มต้นจากอยากจะลดน้ำหนักรักษาสิวค่ะ
ค่ะ
ก็เลยไปศึกษาเรื่องของพวกแผนธรรมชาติบำบัดนะคะ
ค่ะ
เป็นพิธีกรด้วย รับประทานเองด้วยอ่านเพิ่มด้วย
ค่ะ
ไปโรงเรียนสัมมนากับคุณหมอต่างๆด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พอดีมาลงทุนทำธุรกิจเกี่ยวกับเป็น shopping mall นะคะ กับ ผู้ร่วมหุ้นเป็นน้องชาย แล้วก็เลย
ค่ะ
มันก็มีห้องให้เช่าใช่ไหมคะ เราก็เลยไหนๆก็สร้างเองแล้วก็เลยลองดูแล้วกันเปิดสักหนึ่งห้องค่ะ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าอยากจะมีทุกอย่างในโลกนี้ในนั้นนะคะ ในร้านเล็กๆของเราเนี่ย
ค่ะ
มันไม่มีอะไรเหลือเลยอะค่ะ พระเจ้าเป็นผู้นำทุกอย่างออกไปหมดเหลือน้ำผักผลไม้อย่างเดียว คือคนอื่นแบบอันนี้ก็ไม่ผ่านอย.คนนั้นก็ต้องไปทำงานเมืองนอก คนนี้ก็อะไรแบบติดขาดไปหมดอะค่ะ เหลือแค่น้ำผักผลไม้อย่างเดียว
ค่ะ
เราก็เลยทดลองขายดู ปรากฏว่าช่วงนั้นเนี่ยเพื่อนป่วยกันเยอะมากเราก็เลยได้มีโอกาสส่งน้ำผักผลไม้ไปให้เขาลองชิม
อืม
เขาก็บอกว่าช่วงที่ป่วยเนี่ยเขาทานอะไรไม่ค่อยได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ปรากฏว่าเขาสามารถจิบน้ำผักผลไม้ได้ แล้วทำไมมันมีกำลัง มันรู้สึกสดชื่นได้
ค่ะ
เราก็บอกใช่เนี่ยมันช่วยทั้งตัวเราลูกแล้วก็คุณพ่ออย่างเห็นผลมาแล้วด้วยนะอะไรเงี้ยก็ยิ่งทำให้มั่นใจอะค่ะว่าเราน่าจะช่วยคนอื่นได้มากกว่านี้
อืม
ก็เลยลองค่อยๆแบบขยายไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็เหมือนแบบพระเจ้าก็ค่อยๆส่งคนมานำนะคะ คือจากร้านเล็กๆเนี่ยค่ะก็ไปตลาด
ค่ะ
แล้วก็พวกตลาดแบบ farmers market อะไรเงี้ยค่ะ ที่เป็นตลาดนัด
ค่ะ
เดือนละครั้งอะค่ะ ก็ผลตอบรับก็ดีและจากนั้นห้างก็เริ่มมาชวนไปขายค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็มีอยู่ที่
อืม
Emporium Paragon เซ็นทรัลชิดลม
โอ้ ก็เป็นห้างใหญ่ๆนะคะอันนี้เรียกว่าตอนที่เทรนด์เรื่องของกระแสการรักสุขภาพเนี่ยมาแรงนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำผักผลไม้และที่บอกว่าเป็นออร์แกนิกเนี่ยเป็นออร์แกนิกยังไงคะ
ค่ะคำว่าออร์แกนิกก็คือเราจะต้องดูตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำนะคะว่า เขาปลูกกันยังไงนะคะวิธีการใส่ปุ๋ยเร่งยาอะไรมีไหมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เขามีใบ certify ไหม อย่างของฟาร์มที่เราซื้อมาเนี่ยค่ะ เราก็หวังว่านะคะเขาจะสร้างความมั่นใจให้กับผู้ซื้อได้ โดยการที่เขาจะต้องมีใบมาให้เราดูค่ะว่าเขาเป็นผักผลไม้ที่
ค่ะ
certify จริงๆ คือผ่านการทดสอบแล้วว่าจะไม่มีสารตกค้าง เพราะว่า การที่เราดื่มน้ำผักผลไม้เนี่ยค่ะมันเหมือนฉีดวิตามินเข้าเส้นนะคะ
อ๋อ
แต่แทนที่จะฉีดเข้าเส้นก็คือรับประทานทางปาก
รับประทานเข้าไปดื่มโดยตรงเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นร่างกายเนี่ยจะทำงานหนักหรือไม่หนักก็ขึ้นอยู่กับสารตกค้างค่ะถ้าเกิดว่าเราต้องการให้เขาเนี่ยเข้าไปช่วยเหมือนเป็นวิตามินสดเราก็ไม่ควรมีสารตกค้างอะไรให้มันทำงานหนักอีกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องแบบใส่ใจมาก
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเรียกว่า ใส่ใจตั้งแต่วัตถุดิบที่จะนำมาผลิตกระบวนการผลิต
ๆใช่ค่ะ กระบวนการเราจะใช้เป็น cold press ค่ะมันจะต่างกันนิดนึงนะคะคือถ้าเกิดระบบใบมีดอย่างที่เราเห็นกันเนี่ยคือมันจะเร็วมาก
ค่ะ ค่ะ
คุณอยากทานอะไรคะ1 2 3 4จืดจืดจืดเสร็จอันนั้นนะคะจะเป็นผ่านใบมีดถามว่าดีไหมก็ดีนะคะดีกว่าไม่ได้ทานดีมากๆด้วย
ค่ะ แล้วเราใช้วิธีไหนอะคะ
แต่ของเราจะเป็นใช้แกนค่ะระบบเกลียวหมุนหักอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นจะไม่มีการแบบโดนความร้อนเกิดขึ้นไม่มีการบอบช้ำ
อ๋อ ค่ะ
น้ำที่ได้ออกมาเนี่ยค่ะเอนไซม์มันก็จะยังอยู่พวกเราเรียกชื่อเล่นว่าเอนไซม์ดึงดังค่ะ
โอ้นี่นะ <laughs> ดื่มแล้วดึงดังนะคะเมื่อสักครู่นี้ดื่มแล้วคือรสชาติเนี่ยนะคะดีมากต้องขอบอกนะคะมีหวานอมเปรี้ยวแล้วก็ไม่รู้สึกเลยว่าเป็นน้ำผัก
<laughs> คือมันเป็นเอนไซม์ที่มีชีวิตอะค่ะ คือ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะทั้งที่ในขวดที่ใช่ค่ะ
นะคะอันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย เป็นผัก
เป็นผัก wheatgrass เนี่ยค่ะผักเขียวๆนี่ซึ่งปกติแล้วทานยากมากนะคะแต่ว่าจุดเด่นของเราก็คือเราสามารถจะทำน้ำผักเนี่ยให้รับประทานได้ง่ายคือลูกๆเนี่ยไม่ว่าจะ12ขวบ6ขวบรับประทานกันทุกคนชอบมาก
แบบนี้เลย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะทั้งที่ปกติเนี่ยไม่กินผักนะคะเด็ก2คนนี้ไม่กินผัก
อืม ค่ะเห็นบอกว่านี่กว่าจะได้ขวดหนึ่งเนี่ยนะคะคุณผู้ชมต้องใช้ผักจำนวนเท่าไหร่คะเนี่ย
ใช่ทายสิคะครึ่งโลค่ะบางขวดก็โลหนึ่งใช่ค่ะ
ผักครึ่งกิโล มี อย่างอื่นผสมด้วยผลไม้
ผักผลไม้กิโลหนึ่งถึงครึ่งกิโลแล้วแต่สูตรค่ะอย่างถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทำทางบ้านเองง่ายๆนะคะก็คือจะแนะนำว่าให้ใช้เป็นเครื่องปั่นความเร็วสูงนะคะแล้วก็ใส่ผักผลไม้ที่เราชอบเติมน้ำไม่ต้องเติมน้ำตาลไม่ต้องเติมเกลือไม่ต้องเติมน้ำแข็งนะคะ
ผักผลไม้ ค่ะ ค่ะ มันหวานในตัวอยู่แล้ว
อันนั้นคือน้ำผักรุ่นเก่า น้ำผักรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะไม่เติมน้ำแข็งไม่เติมน้ำตาลไม่เติมอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ
เราจะเอาไฟเบอร์ของเขาเต็มๆนะคะแต่ถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าแบบเหมือนมันกลืนไม่ค่อยลงนะคะแนะนำก็คือว่าให้เทใส่ที่กรองแล้วก็บีบคั้นออกมามันก็จะได้ลักษณะคล้ายไม่เหมือนนะคะแค่คล้ายเฉยๆกับแบบนี้ก็คือคุณก็สามารถทำเองที่บ้านได้แต่ว่าถามว่าเอนไซม์มันเข้มข้นเท่าไหมมันอาจจะไม่เท่าแต่มันก็สามารถทำทานเองที่บ้านได้เพราะว่าบางครั้งเนี่ยในร่างกายคนเราอย่างที่เรารู้ว่าค่ะ5สีต่อวันใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
5 a day แล้วก็จะต้องมีผักกี่ส่วนอาหารอื่นๆกี่ส่วนตอนนี้บางทีเราทำไม่ได้ไงฮะอาจจะไม่มีเวลาอาจจะขี้เกียจเคี้ยวหรือว่าหาผักทานไม่ได้พวกนี้ค่ะก็จะเป็นสิ่งตอบโจทย์ว่าทำยังไงเราถึงจะได้ไฟเบอร์สด
ค่ะ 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 ค่ะ
ที่จะมาช่วยเรื่องของการขับถ่ายจะได้เอนไซม์สดจะได้วิตามินสดมันก็คือเนี่ยค่ะเป็นตัวช่วยอีกหนึ่งทางเลือก
อืม อันนี้เหมาะมากเลยนะคะคุณผู้ชมโดยเฉพาะใครที่ทานผักไม่ได้หรือว่าไม่ชอบรับประทานผัก
ใช่ค่ะ
อันนี้ง่ายมากเลยย่อยมาให้เสร็จสรรพเลย
ง่ายมากเลยใช่ค่ะ
นะคะทีนี้ก็เห็นว่าที่ทำมาเนี่ย3 ปีผ่านมาแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมคะก็ยี่ห้อ เชอร์วิม
เชอร์วิมใช่ค่ะ
นะคะค่ะ ชื่อนี้มีที่มายังไงคะ
ก็เป็นชื่อของโรงแรมของคุณพ่อค่ะ คุณพ่อเป็นเชฟ
ค่ะ
แล้วก็ตรวจเจอ CA เมื่อ 10 ปีที่แล้ว และหนึ่งในกระบวนการรักษาที่คุณพ่อเลือกเนี่ยก็คือจะทานน้ำผักผลไม้ร่วมด้วย บางวันที่ไม่ทานก็รู้สึกอ่อนแอ
ค่ะ
เราก็แบบแซวกันบอกว่าสงสัยมันเป็นน้ำตาลในสูตรเนี่ยที่คุณพ่อแบบรู้สึกกระชุ่มกระชวยเนี่ยปรากฏไปดูโอ้โหคุณพ่อ
อ๋อ ค่ะ
hardcore มากค่ะ ทานแบบมันไม่มีน้ำตาลอ่ะก็เลยแสดงว่าคุณพ่อไม่ได้คิดไปเองค่ะว่ามันมีเอนไซม์ที่มีชีวิตนะคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะมาเพิ่มพลังชีวิตต่อยอดต่อพลังชีวิตให้กับเรา
ค่ะ อื ม
คุณพ่อก็จะทานน้ำผักผลไม้เนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่ล่าสุดเนี่ยค่ะไปหาคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าให้ทานเยอะขึ้นอีกอะไรแบบเนี้ยโอ้โหแบบก็เอาได้เลยค่ะเดี๋ยวจัดเตรียมให้
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากจะดีต่อสุขภาพสำหรับคนทั่วไปแล้วเนี่ยนะคะคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยทานแล้วก็จะรู้สึกดีขึ้นเหมือนเป็นพลังชีวิตเลยนะคะ
ค่ะ เรียกว่าใช่ค่ะเรียกว่าเพิ่มคุณภาพชีวิต เราจะไม่พูดถึงเรื่องของการรักษาให้หายขาดหรืออะไรเพราะเราไม่ใช่หมอนะคะ
ค่ะ
แต่เราจะอยู่ในโซนของการดูแลคุณภาพชีวิต
ค่ะ
เพราะว่าออร่านี่โตมากับคุณย่า คุณพ่อ
ค่ะ
คุณปู่อะไรที่แบบดูแลผู้สูงอายุมานะคะ ก็เห็นเลยค่ะว่าอาหารนี่มีความสำคัญมาก
อืม
แล้วก็คุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ
ค่ะ
หรือว่าผู้ที่เจ็บป่วยเนี่ยมีความสำคัญ
ค่ะ
คือถึงแม้ว่าเราจะมีโรคอยู่ แต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับโรค เราก็มีความสุขได้
ค่ะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะคือสิ่งดีๆที่มาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมนะคะแล้วก็ที่นำมาวันนี้มีตัวอย่างนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวดูแบบสำเร็จรูปก่อนนะคะเห็นมีหลายสีแสดงว่าต้องมาจากหลายวัตถุดิบหลายรสชาติด้วยกันนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ อ๋อใช่เลยค่ะขออนุญาตแนะนำเลยนะคะอย่างอันนี้นะคะสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรในเรื่องของ
ค่ะ
คลายเครียดสังเกตไหมคะว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยจะมีสีเหลืองอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่า
ค่ะ
ด้วย แสงด้วยผักผลไม้ของเราเนี่ยสีเหลืองจะค่อนข้างเยอะมากสีเหลืองเนี่ยค่ะจะช่วยเรื่องของความเครียดนะคะเรื่องสมาธินะคะอันนี้ก็จะมีสมุนไพรด้วยนะคะจะมีพวกสะระแหน่นะคะมีมะนาวแล้วก็ที่สำคัญก็คือจะมีมะม่วง
ค่ะ ค่ะ ช่วยคลายเครียดได้ ค่ะ อ๋อมะม่วง
ในมะม่วงเนี่ยแหละค่ะจะมีพฤกษสารที่จะช่วยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะคะสร้างสมาธิ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเราใช้ชื่อสูตรว่า Detox นะคะเพราะว่าจะมีบีทรูทบีทรูทเนี่ยจะเป็นผักผลไม้ที่มีสีแดงๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมบางคนอาจจะไม่เคยเห็น
ค่ะ
หน้าตามันจะเหมือนมันฝรั่งแต่ว่าพอตัดออกมาแล้วข้างในมันจะเป็นสีแดงนะคะอันนี้ก็ถ้าเกิดทานเปล่าๆนี่ทานยากมากนะคะแต่ถ้าเกิดเอามาทำเป็นน้ำเนี่ยก็จะพอทานได้
พอผ่ามาจะเป็นสีแดงค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นวิธีการผสมน้ำผักผลไม้สดของเราเนี่ยก็จะทำให้คุณผู้ชมทานผักแปลกๆได้มากขึ้นนะคะตัวนี้ก็จะช่วย
ค่ะ บีทรูทนี่จะออกเปรี้ยวๆหน่อยนะ
ค่ะช่วยล้างเลือดนะคะกลิ่นมันจะคล้ายกลิ่นดินเวลาฝนตกอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะส่วนอันนี้เนี่ยสังเกตดูนะคะด้านหลังนี้จะมีจุดๆเยอะเลยก็คือจะมีทั้งมีสะระแหน่นะคะมีขิงจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการไหลเวียนของเลือดลมนะคะอันนี้เป็นแบบสูตรแบบภูมิปัญญาไทยเลยค่ะเพราะว่าบางครั้งถ้าเกิดเราทานน้ำผักผลไม้บางชนิดที่มันไม่
ค่ะ ค่ะ อืม
balance หยินหยางเนี่ยค่ะเราจะรู้สึกหนาวแต่ถ้าเกิดมีขิงมีสะระแหน่อะไรพวกนี้ค่ะมันจะสมดุล
ค่ะ ค่ะอ๋อต้องผสมกันสีส้มนี่จากแครอทด้วยไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ สีส้มจากแครอทใช่ค่ะส่วนอันนี้เนี่ยค่ะจะเป็นสีเขียวที่มาจาก
ค่ะ
wheatgrass เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็จะมีฝรั่งมีมะนาวมีหลายตัวแต่ตัวนี้ตัวเด่นของเขาก็คือจะเป็นฝรั่งจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของพวก anti aging นะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็อันนี้เป็นสูตรขายดี <laughs> สูตรโปรดของดิฉันด้วยนะคะ สับปะรดเสาวรสค่ะ
อ๋อ
อันนี้คนจีนก็ชอบมากนะคะ คนไทยก็ชอบ อันนี้จะออกเปรี้ยวจี๊ดเลยนะคะ ก็จะช่วยเรื่องของการขับถ่าย แล้วก็ ช่วยเรื่องพวก immune พวกนี้ด้วยนะคะใช่เป็นมี antioxidant
ค่ะ อันนี้เอามาแค่5รสชาติแต่บอกว่าจริงๆนะมีมากกว่านี้อีก
มีเป็น 30 เลยค่ะคือเราไม่ได้มองว่าเราเป็นแค่ผู้ผลิตน้ำผักผลไม้
อ๋อค่ะ
หรือว่าเปิดโรงงานขายน้ำผลไม้ แต่ว่าเรามองว่าเราเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรดีคะ
ค่ะ
juice master อะไรเงี้ย juice concoction คือคุณอยากได้สูตรไหนก็บอกมาเลย
ค่ะ
เปรี้ยวน้อยหวานมากอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อทำตามออเดอร์ได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ได้ค่ะ ได้ค่ะยินดีมาก
ค่ะ ค่ะทีนี้มาดูวัตถุดิบนะคะที่นำมาตรงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ข้างหน้านี้ก็เป็นการต่อยอดค่ะ คือพอเราทำน้ำส่ง Delivery นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าก็อยากจะขออาหารด้วยค่ะ เราก็เลยบอกโอเคได้ นอกจากเราจะส่งน้ำถึงบ้านคุณ ซึ่งส่งฟรีทั่วกทมเนี่ยนะคะ เราก็เลยแตกลายอาหารมานะคะ ซึ่งจะเป็นกลุ่มเรียกว่าอาหาร superfood นะคะ เป็น super clean
Superfood อ๋อ super clean food
ค่ะ super clean food คือตอนนี้ค่ะ
ค่ะ
เขาจะนิยมในเรื่องของ clean food แต่ clean food ที่นิยมณตอนนี้เนี่ยค่ะจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือจะเน้นเนื้อสัตว์ค่อนข้างเยอะเพื่อที่จะไปเล่นเพาะกล้าม
ค่ะ อืม
ลดน้ำหนักอะไรพวกนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าในตลาดสุขภาพเนี่ยก็จะมีคำว่า clean food
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งอยู่ด้วย มี eat clean มี clean food
เห็นตอนนี้หลายๆคนก็มาทำนะคะ
กลุ่มของเรา
clean food ค่ะ
ค่ะกลุ่มของเราคืออยู่ใน clean food ไม่ใช่ eat clean มันคล้ายกันมากนะคะ
ค่ะ
คือของเราเนี่ยจะเน้นไปทางผักผลไม้มากกว่า
ค่ะ
มีเนื้อสัตว์ด้วยนะคะ เนื้อสัตว์นี่ก็จะต้องดูค่ะว่าเขามีแหล่งที่มายังไง แล้วก็กรรมวิธีที่ทำเนี่ยจะเป็นยังไง ยกตัวอย่างเช่นนะคะ
ค่ะ
เรากินปลาทู เรากินกุ้ง เรากินหมู แต่ว่ากุ้งเนี้ยก็ต้องไม่เลี้ยงด้วยหัวเชื้อ ต้องเป็นเหมือนกับกุ้งออร์แกนิกอะค่ะ
อืม
กินรำข้าวอะไรก็ว่าไปนะคะหมูก็ต้องเป็นหมูที่ออร์แกนิกเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ปลานี่ก็เราก็จะไม่กินพวกแบบปลานอกหรือว่าปลาที่มาจากฟาร์มสักเท่าไหร่นัก ส่วนมากจะเป็นปลาทะเล
ค่ะ
นะคะ หรือว่าอย่างไก่อะไรเงี้ยก็จะทานเลือกทานตรงที่มันไม่ได้มีมันมากค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าจะทานน้ำมันก็จะไม่ทานน้ำมันที่มันปรุงแต่ง ทีนี้ก็มาดูที่
ค่ะ
process การทำ
อืม
ค่ะวิธีทำก็คือต้องเห็นเป็น whole food อย่างเงี้ยค่ะเห็นผักเป็นผักนะคะ
ค่ะ
เห็นข้าวเป็นข้าว
ค่ะอันนี้ข้าวอะไรบ้างคะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ อันนี้จะเป็นข้าวกล้องผัดเห็ดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นยำผลไม้นะคะ
อ๋อ
อันนี้เป็นลาบเต้าหู้
ค่ะ
ซึ่งก็ส่ง Delivery เหมือนกันนะคะ จะมาเป็นเซต
อืม
คือตอนนี้เนี่ยเราจะมีเป็น individual juice fasting ก็คือทานแต่น้ำผักผลไม้เพื่อที่จะให้ร่างกายได้พักผ่อน
ค่ะ
แต่ก่อนที่จะถึงวันอดเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มันจะต้องค่อยๆ ลดละเลิก อาหารพวกนี้ก็จะตอบโจทย์
อ๋อ
คือถ้าเกิดมาถึงแบบว่าเปี้ยงเดียวแบบอดอาหารไปเลยเงี้ย
ค่ะ
กระเพาะทำงานหนักค่ะที่พูดได้เพราะว่า
ใช่ต้องค่อยๆปรับใช่ไหมคะเหมือนทานเจเหมือนกันต้องมีล้างท้องก่อนใช่ไหม
ใช่ ประมาณนั้นนะคะ ที่พูดได้เพราะว่าลองผิดลองถูกมาแล้วค่ะ
ค่ะ
20 ปีเนี่ยแบบทั้งทำผิดทั้งทำถูกทั้งแบบโอ้โหท้องอืดแบบเยอะมากเลยค่ะก็เลย
อ๋อ ค่ะ อืม
ค่อยๆแบบว่าเรียนรู้กับตัวเอง แล้วก็เอาสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยค่ะให้ผู้บริโภค
ค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นมีบริการอย่างนี้ก็ดีนะคะเพราะว่าบางทีผู้บริโภคอย่างเราๆทั่วๆไปเนี่ยนะก็ไม่มีเวลาที่จะมาสรรหานะคะสิ่งที่ดีๆก็มีคนที่นะคะทำตรงนี้ขึ้นมาเป็นทางเลือกนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจตอนนี้เรียกว่าสามารถที่จะ
ค่ะ เป็นทางเลือกค่ะ ค่ะ
Delivery ได้แล้วส่งได้แล้วเฉพาะในกรุงเทพใช่ไหมคะในส่วนนี้
ได้ค่ะ ได้ค่ะ อาหารนี่เฉพาะในกรุงเทพค่ะแต่ว่าน้ำเนี่ย
ค่ะ
มิตรรักแฟนเพลงต่างจังหวัดขอมาเยอะมาก เราก็ส่งให้นะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามันไม่ไกลเกินไปถ้าส่งแล้ว
อ๋อ
6 ชั่วโมง เราโอเค ถ้าเกินกว่านั้นเนี่ย เราต้องขออภัยจริงๆค่ะ ไม่ใช่เพราะว่าเราแบบไม่อยากให้คุณได้อะไรนะคะ
ค่ะ
แต่ว่า
มันต้องดูนะคะคุณค่าจะหายไป
คุณค่ามันจะหายไป เราไม่ได้อยากได้เงินอย่างเดียวค่ะ เราอยากให้คุณแบบว่าแข็งแรงด้วย
<chuckles>
ได้สิ่งที่ดีที่สุดจากเราไปจริงๆด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะตรงนี้คุณโดราพูดน่าสนใจเพราะว่าธุรกิจนี้นะคะไม่ใช่ว่าต้องการจะ make money หรือว่าสร้างรายได้อย่างเดียวเพราะว่าต้นทุนเนี่ยสูงมากใช่ไหมคะราคาขายปัจจุบันเนี่ยบางทีบอกว่านะยังไม่ได้ทุนเท่าไหร่เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ยังไม่ได้เลยค่ะ คือราคาจริงยังสูงมากเลยค่ะ ประมาณต้อง 179 ตอนนี้เราเพิ่งขายได้แค่
ค่ะ
149 ค่ะ ก็ค่อยต้องค่อยๆไต่ขึ้นไป ต้องรอการยอมรับจากผู้บริโภคอะค่ะ เพราะว่าคนอื่นเขาขายกันแบบดั้มราคามาก
ค่ะ
ไม่ทราบว่าทำได้ยังไง
อืม
แต่ว่าเรายังทำไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วยอะค่ะ ใช่เพราะว่าขวดก็ใช้ขวดแก้ว
ค่ะ อันนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ น้ำผักผลไม้ก็เป็นออร์แกนิก
ค่ะ
ใช่ค่ะ แค่2ต้นทุนนี้ก็แบบแพงมากแล้วอะค่ะ
อืมแล้วปริมาณบริโภคเนี่ยนะต่อวันนะคะ
ได้เยอะค่ะ คือถ้าเกิดว่าคุณสบายดีนี่ก็อาจจะทานวันละขวด
ค่ะ
แต่เวลาเราไม่สบายนี่แบบ10ขวดยังมีเลยค่ะ
ค่ะ
อย่างไมเกรนมูฟเนี่ยค่ะ
อืม คือไม่ต้องทานยาเลยใช่ไหมคะใช้ทานน้ำผักผลไม้นี่
ไม่ได้ทานยาใช่ค่ะใช่ค่ะ ตอนเมื่อปลายหน้าหนาวที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ลูกเป็นไข้หวัด 2000 อ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ค่ะ
H1N1
ค่ะ
ดิฉันก็ติดมาด้วย 3 วันหายค่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอคะ
จริงค่ะ
<chuckles> ไม่ต้องเข้าค่ายกักกันอะไรเลยนะ
อัดแต่น้ำ ไม่มีเลยค่ะ ไม่ต้องทานทามิฟลูด้วย แต่ลูกต้องทานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะลูกยังไม่ยอมทานอะไรที่แบบเยอะๆมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เขาก็วิ่งเล่นอะไรของเขาไป แต่เรา
อืม
เลือกที่จะไม่ทาน 3 วันหายค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ต้องแบบมีวินัยกับตัวเองมากนะคะ คือต้องนอนพักผ่อนด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็หลายๆอย่างประกอบกันนะคะ
หลายๆอย่างประกอบกันใช่ค่ะ
ค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็ถึงบอกว่าอาหารเนี่ยเป็นยาสามารถที่จะรักษาโรคต่างๆได้แต่ก็ต้องเลือกอาหารที่มีคุณค่าด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วในส่วนของสิ่งที่ทำอยู่ตรงนี้นะคะคิดว่าทางผู้บริโภคตอนนี้ตอบรับมากน้อยแค่ไหนและคิดว่า
ค่ะ
จะมีอนาคตอย่างไรบ้างสำหรับตลาดสินค้าเพื่อสุขภาพตรงนี้
ค่ะ ก็ตอบรับดีนะคะคือเมื่อ
ค่ะ
3 ปีที่แล้วยังไม่ค่อยมีเพื่อนร่วมทางเท่าไหร่
ค่ะ
เราจะต้องอธิบายเยอะมากเลยนะคะ ว่าแบบ เอนไซม์คืออะไร น้ำผักผลไม้สกัดเย็นคืออะไร
ค่ะ
อาหารคลีนคืออะไร มาตอนนี้โอ้โห เพื่อนร่วมทางเยอะมาก เราก็ต้องมานั่งคิดค่ะว่าทำยังไงเราถึงจะแบบทำให้เขาเลือกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นความท้าทายค่ะว่า
อืม
เราจะทำยังไงให้อยู่ได้ในตลาดนี้นานๆ แต่ว่าเราก็มีความเชื่อมั่นค่ะว่า เราให้สิ่งที่ดีที่สุดกับผู้บริโภค ถึงแม้ว่าจะนานหน่อย ต้องอาศัยความเข้าใจ ต้องอาศัยระยะเวลานิดนึงว่าเราไม่ได้ทำเพื่อกำไรสูงสุด
ค่ะ
แต่ในวันหนึ่งเขาก็จะต้องเลือกเรา เพราะว่าเรานำสิ่งที่ดีที่สุดไปให้ เราไม่ได้ผสมนู่นผสมนี่ หรือว่าแบบคิดราคาถูกๆไว้ก่อนอะไรเงี้ยเพื่อเราจะได้กำไรเยอะๆอะไรเงี้ยนึกออกไหมคะ
อืมค่ะ ค่ะ
ก็มันต้องใช้เวลาหน่อยค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมใจของผู้บริโภคนะคะ ต้องลองชิมดูแล้วจะรู้ ก็ถ้าเกิดชอบไม่ชอบยังไงก็
ค่ะ
ยินดีต้อนรับคำ feedback ทุกคำ
นะคะดิฉันชิมแล้วนะคะชอบมากเลยนะคะแต่ว่าเนี่ยใครสนใจจะไปเป็นเพื่อนร่วมทางกับคุณลอร่า
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ในธุรกิจตรงนี้เห็นว่า
ค่ะ
ตอนนี้ก็เปิดนะคะตัวแทนจำหน่ายด้วย
ยินดีค่ะ ยินดีค่ะก็เปิดรับตัวแทนจำหน่ายนะคะแต่ว่าอาจจะต้องแบบมาพูดคุยกันเยอะนิดนึงนะคะว่าแบบคิดเหมือนกันไหมอะไรเงี้ยอยากจะช่วยเหลือผู้คนไหมค่ะจริงๆถ้าเกิดคุณมีลูกค้าสักประมาณ100
ค่ะ อืม
คนต่อเดือนนะคะอาจจะอยู่ในออฟฟิศเดียวกันอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันแค่นี้คุณก็มีเงินประมาณ
ค่ะ
3-4 หมื่นบาทต่อเดือนแล้วอะค่ะ
ค่ะก็อาจจะมีร้านมีช็อปอะไรอยู่แล้วนะคะก็นำสินค้าตัวนี้นะคะดูว่าในกลุ่มนะคะย่านละแวกนั้นในออฟฟิศเราในสถานที่ทำงานชุมชนตรงนั้นเนี่ยเขาสนใจมากน้อยแค่ไหนนะคะแต่ว่าที่สำคัญคุณลอร่าบอกว่าต้องคัดพิเศษนิดนึงคุณสมบัติเพราะว่าเหมือนกับมาเป็นตัวแทนของคุณลอร่าเหมือนกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ก็อยากให้เป็นกัลยาณมิตรกันไป
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะสิ่งดีๆเพื่อสุขภาพตรงนี้นะคะเห็นบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะสาธิตอะไรให้เราได้ชมกันด้วย
เอาได้เลยค่ะเดี๋ยวมีเมนูมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ ติดตามกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้คุณลอร่าก็จะมาสาธิตนะคะเมนูอาหารเพื่อสุขภาพนะคะให้คุณผู้ชมได้ชมกันนี่มีปลาทูเห็นปลาทูก็แหมคุณค่านะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะคือเราเชียร์ให้ทานปลาทูมากกว่าปลาแซลมอนค่ะเพราะว่าแซลมอนสมัยก่อนเนี้ยโอเคมันเป็นแซลมอนที่มาจากทะเลนะคะมาจากธรรมชาตินะคะแต่ตอนนี้เนี่ยเป็นแซลมอนที่มาจากฟาร์มเพราะฉะนั้นเขาอาจจะใส่ฮอร์โมนหรือว่าจะมีพวก antibiotics ค่อนข้างเยอะนะคะเราก็ต้องระวังเรื่องของสารเคมีตกค้างในร่างกายทีนี้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ เพราะงั้นปลาทูบ้านเรานี่แหละใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะปลาทูบ้านเราเนี่ยแหละค่ะราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะกรดไขมันอะไรต่างๆก็ได้ดีด้วยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เมนูที่เรารับประทานกันในกลุ่มนี้นะคะไม่อยากจะเรียกว่าเป็นอะไรไฮโซค่ะขอเรียกพูดง่ายๆเลยค่ะเป็นเมนู กินกันแก่ นะคะจำง่ายๆ
กินกันแก่นะคะชะลอความแก่นะชะลอความชรา
ใช่แล้วไม่ได้กิน ชะลอความชราใช่ค่ะคือเราไม่ได้กินเพื่อให้ผอมหรือว่าเพื่อให้มีกล้ามนะคะแต่เราจะดูจากเล็บลิ้นผิวผมนะคะดูง่ายๆเลยผิวแบบว่ามีออร่าไหมนะคะ
ค่ะ อืม
เล็บมีเงาไหมหรือซีดนะคะแล้วก็มีจมูกเล็บไหมหรือว่าไม่มีนะคะแล้วก็เล็บลิ้นเล็บก็คือแบบจะไม่แบบมีฝ้าหนาๆนะคะลิ้นก็ต้องสวยงามพอสมควรมีแดง
ค่ะ ค่ะ
ละเลื่ออะไรเงี้ยไปดูพวกเด็กๆอะค่ะไปให้เขาแลบลิ้นให้ดูแล้วก็นั่นแหละค่ะนั่นคือสิ่งที่เราอยากจะมี
ค่ะ อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะใครอยากสวยแบบคุณลอร่านี่ต้องทานแบบนี้เลยนะปลาทู
ค่ะ โว้ยไม่อะค่ะ <laughs> ขอบพระคุณนะคะไม่ได้นะคะอยากให้เรื่องฟื้นฟูด้วยเพราะจริงๆช่วงที่ลอล่าทำรายการทีวีทำงานหนักมากนะคะมีรายการของตัวเองโอ้โหแบบ
บ้านเรานี่แหละ ค่ะ
ทำตะบี้ตะบันเลยอะแล้วก็มีลูกด้วยใช่ค่ะ
เวลาพักผ่อนก็น้อย มีน้องด้วย
ใช่ค่ะ
ก็ต้องได้อาหาร
คือช่วงนั้นโทรมมากโทรมมากค่ะเป็นทุกโรคที่เขาเป็นกันนะคะแล้วก็เลยพอถึงเวลาฟื้นฟูตัวเองก็เลยต้องหาเมนูหาวิธีการอะไรต่างๆก็เลยเนี่ยค่ะมาลงตัวที่การกินกันแก่เนี่ยนะคะก็ทานมาประมาณ6ปีแล้วค่ะค่ะแต่ว่าถ้าดูแลด้านธรรมชาติบำบัดเนี่ยประมาณ20ปีนะคะเอาละค่ะอย่างแรกเลยก็คือว่าเราจะมี
เสริมสุขภาพนี่แหละค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ปลาทูนึ่งนะคะแกะออกนะคะคือเราจะไม่นำไปทอดเพื่อที่จะได้ไม่ต้องมีน้ำมันเยอะนะคะและหลัง
ปลาทู ค่ะ ค่ะ แล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่
ค่ะข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่นึ่งเอาไว้แล้วนะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะเราก็
นะคะ
ใส่ผักผลไม้ที่เราต้องการลงไปนะคะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เราก็เตรียมไว้สำหรับ2เมนูได้นะคะ อันนี้ก็จะมีแอปเปิลขอโทษใช่เป็นแอปเปิลเป็นกีวีนะคะ แล้วก็เป็น
ค่ะ มะเขือเทศ
มะเขือเทศนะคะแล้วก็
แครอท
ค่ะแครอทนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป
ค่ะ เมนูนี้มีชื่อไหมคะ
เป็นข้าวยำสามสีค่ะ
อ๋อข้าวยำสามสี
ข้าวเรียกว่าข้าวคลุกผักสามสีก็ได้นะคะ
ข้าวคลุกผักสามสีนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราใส่น้ำยำก็จะเป็นยำนะคะแต่บางทีเราก็จะเปลี่ยนเป็นใส่
อืม
น้ำพริกเผานะคะ
อ๋อใส่น้ำพริกเผาเพื่อเพิ่มรสชาติให้มีความเผ็ดหน่อยนะคะ
น้ำพริกเผาก็ได้ ค่ะใช่ค่ะ อันนี้วันนี้จะใส่เป็นน้ำยำก็แล้วกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ใส่น้ำยำลงไป
นี่น้ำยำปรุงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ปรุงมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะใช้พวก น้ำผึ้งแทนน้ำตาลนะคะ
อ๋อ
ใช้เกลือทะเลแทนเกลือป่นโดยทั่วๆไปอะไรอย่างนี้นะคะค่ะ
ค่ะ
แค่นี้เองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เสร็จแล้วนะคะเมนู
ค่ะ
สามสีนะคะข้าวยำสามสี
ค่ะข้าวยำสามสีใช่ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะเสิร์ฟ
อันนี้ใคร สนใจนะอยากจะชิมฝีมือคุณลอร่านี่ก็ออเดอร์ได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะออเดอร์ได้เลยค่ะ
ค่ะตอนนี้มีเฟซบุ๊กมีเว็บมีอะไรที่สามารถที่จะเข้าไป
ค่ะ
ดูศึกษารายละเอียดได้ไหมคะ
ค่ะ มี IG นะคะเชอร์วิม เชอร์วิม Organic Juice นะคะเชอร์วิม Organic Juice ค่ะ แล้วก็มี Facebook นะคะ ที่จะสอนเทคนิคต่างๆ เกี่ยวกับสุขภาพเยอะเลยนะคะ
ค่ะ
ชื่อเชอร์วิม Nature is a Treasure เชอร์วิม Nature is a Treasure แล้วก็อีกหนึ่ง Facebook ค่ะ ชื่อว่าเชอร์วิมช็อปนะคะ อันนี้ก็จะบอกพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ
ค่ะ
ใครอยากรู้รายละเอียดของสินค้าก็เข้าไปที่เชอร์วิมช็อป ใครอยากได้ความรู้ก็เข้าไปที่เชอร์วิม
ค่ะ
Nature is a Treasure ค่ะ
นะคะเอาละค่ะนี่ก็คือสิ่งดีๆที่คุณลอร่านำมามอบให้นะคะก็
ค่ะ
นี่แหละค่ะปิดท้ายกันใครที่จะไปทำก็ได้นะคะอันนี้ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะสามารถทำได้ที่บ้านนะคะง่ายๆนะคะ
ไม่สงวนลิขสิทธิ์ค่ะทำได้เลยค่ะ ค่ะ ยาล่าก็จะขอชิมนิดนึงแล้วนะคะ คุณสุรัตน์อยากชิมด้วยไหม
ค่ะ โอ้อยากชิมค่ะ
ค่ะ <laughs>
นะต้องชิมนะคะแล้วก็คุณผู้ชมก็ต้องสนใจใส่ใจสุขภาพนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งบางทีเราเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะมา กินอาหารดีๆที่หลังเนี่ยมันเรียกว่าปลายทางแล้วใช่ไหมคะ
อืมค่ะ อุ้ยแต่ก็จะเชียร์นะคะว่าลอล่าเคยแบบว่ามีประมาณ10อาการอยู่ในร่างกายเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ร่างกายมันฟื้นฟูได้
อ๋อด้วยอาหารเนี่ยนะคะ
ใช่ด้วยอาหารด้วยธรรมชาติด้วยแพทย์ทางเลือกอะไรต่างๆเนี่ยค่ะคือสรุปว่าไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องกินยา
ค่ะ ค่ะ อืม
เราก็รักษาตัวเองได้ในอีกวิธีหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ออกกำลังกายนะคะ
นะ
สูดหายใจในอากาศบริสุทธิ์
ค่ะ
ทานอาหารที่มันไม่มีสารตกค้าง
ค่ะเอาละก็ดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้นะคะแบบคุณลอร่านะคะเอาละค่ะ
ร่างกายเราสุดยอด ใช่ อ้ำ
<laughs> อย่างนี้เรียกว่าทำเองชิมเอง
<laughs>
นะคะ
กลัวไม่อร่อยไง
เอาละค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ทาน
<laughs> อ๋อต้องชิมก่อนใช่ไหมคะค่ะเอาละค่ะก็เดี๋ยวฉันขออนุญาตชิมด้วยแล้วกันนะปิดท้ายรายการตรงนี้นะคะ
จะเป็นรสชาตินวลๆอ่อนๆนะคะ
อืมค่ะค่ะ
ค่ะ
เนี่ยชอบทานปลาทูอยู่แล้วนะคะ
อืมเหรอคะ
นึกว่าเด็กๆโตเข้ามาก็ข้าวคลุกปลาทูอยู่แล้ว
อืมใช่เลยค่ะ <laughs>
เยี่ยมมากเลยค่ะคุณผู้ชมคะเอาละค่ะ
ค่ะ
แหมยั่วน้ำลายคุณผู้ชมนะคะ
<laughs>
ก็ใครสนใจนะคะก็เข้าไปศึกษาตาม นะคะช่องทางที่คุณลอร่าได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้
ใช่ค่ะ หรือว่าถ้าอยากคุยกับลอร่าเป็นการส่วนตัวก็ไลน์มาได้นะคะ
อืม ค่ะ
Laura Watt LaurawWatt Laura Watt
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณลอร่านะคะที่มาพูดคุยแล้วก็แนะนำสิ่งดีๆให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะนี่คือรายการ Hit Style by ศุภรัตน์นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณลอร่านะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะแล้วก็ลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้เลยนะคะพบกันใหม่วันต่อไปวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ